Intro เพลงขอให้เหมือนเดิมนะครับบูโดกันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับก็มันจะเริ่มด้วย G นะ G แบบว่านิ้วนางอยู่สาย6นิ้วก้อยสาย1ส่วน นิ้วกลางเนี่ยไม่ต้องกดก็ได้นะแต่นิ้วนางเราต้องแตะสาย5ให้มันบอดไว้ จริงๆตอนเริ่มมันจะมีอย่างนี้นะ เนี่ย ก็คือดีด สาย4นะสายเปิดและ hammer on นิ้วกลาง ที่ช่อง2นะสาย4แล้วก็ สาย3สายเปิด แล้วก็มาดีดคอร์ด G นะ pattern ก็จะเป็นอย่างนี้ นะประมาณนี้ลองช้าๆให้เป็นลง ลงลงขึ้นลงนะเอาแค่นี้ก่อนนะครึ่งแรก ทีนี้พอเราดีดอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา hammer on ด้วยนิ้วชี้นะครับสาย2ช่อง1ตามมาติดๆอย่างเงี้ย นะก็จะเป็น ใหม่ นะครับ พอเรา hammer on เสร็จ ดีดลง hammer on เนี่ยแล้วเรา ลงขึ้นนะครับจะเป็น มันจะเป็นแบบไขว้กัน4จังหวะลง hammer on แล้วก็ลงขึ้น นะอีกที นี่นะ ลง ลงลงขึ้นลง hammer on ลงขึ้น นะครับซ้ำไม่ได้หลายๆรอบนะ แล้วก็ต่อมา ขึ้นลงขึ้นนี่ขึ้นลงขึ้นยังคานิ้วชี้ไว้อยู่นะ เนี่ยก็จะครบแล้วจะเป็น ขึ้นลงขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะมันจะต่อกันเลยขึ้นลงขึ้นลงปล่อยนิ้วชี้ออกก็คือเริ่มใหม่นะครับ ขึ้นลงขึ้นเริ่มใหม่ เนี่ยแล้วเราค่อยๆเร็วขึ้น ถ้าเกิดเราดีดไปมือมันสะบัดไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนที่เราดีดลงครั้งแรก แล้วก่อนจะลงครั้งที่สองเนี่ย เราจะมีลงขึ้นเบาๆมาก็ได้คือมือมันจะแกว่งอยู่อย่างเงี้ยอยู่แล้วอยู่ในจังหวะนะครับของเพลง เนี่ยเสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าให้เบาๆนะให้เราไปเน้นเสียงลงสองครั้งที่ผมบอกไปตอนแรก เนี่ยเสียงอันนี้ต้องชัดแล้วก็จะมีลงขึ้นแทรกมาเนี่ยได้ก็จะเป็น เนี่ยเอาไว้เล่นสลับกันเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีอะไรเงี้ยมันก็จะเพราะขึ้นนะครับลองดู